สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่ 12 เดือน 9 ปี 68 นะครับผม เมื่อวานนี้ 3 ฮานอยนะ 3 ฮานอยเมื่อวานนี้ผมให้ 8 นะ ไม่มี 8 มาเลยทุกคน นะไม่เข้าเลยไม่มี 8 มาเลย ขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับ งวดของเมื่อวานนี้นะ แก้มือใหม่แล้วกันเนาะ เอาใหม่นะ ช่วงนี้วางหวยไหนก็ไม่เข้าเลย วันนี้นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นเลข 2 นะ 3 ฮานอยวันนี้ก็จะเป็นเลข 2 ก็จะมี 25 26 27 20 28 29 23 24ไม่มีแต่ 2 1 กับ 22วันที่ 12 เนาะก็ขอให้มี 2 มาแล้วกัน ตัวเน้นก็จะมี สำหรับตัวเนี่ยนะครับก็จะมี 25 26 28 แล้วก็ 29 นะครับ คงไม่มา 21 เนาะ รอบที่เน้นนะครับก็จะเป็นพิเศษนะ พิเศษกับ VIP กันแล้วกันเนาะ นี่แหละ 2 ฮานอยนี่แหละนะ ขอให้มี 2 มานะ พิเศษกับ V สำหรับแนวทางนะครับฮานอยสูตรเม็ดเดียวของวันที่ 12 ก็จบไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ